หลายคนคงทราบดีว่าสำหรับช่วงเวลานี้ COVID-19 กำลังระบาดในประเทศไทยและทั่วโลกอย่างทวีคูณ หลายคนก็ต้องเก็บตัวถึง 14 วัน หลายคนก็ไม่อยากออกจากบ้านไปไหน เพราะกลัวความเสี่ยงที่ต้องติดเชื้อ และวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปและเว็บไซต์ที่ควรมีติดเครื่องสำหรับพ้นวิกฤต COVID-19 อันดับที่ 6 แอปให้ความบันเทิง หลายคนอาจสงสัยว่าแอปให้ความบันเทิงต่างๆ จะช่วยอะไร ต้องบอกแบบนี้ว่าสถานการณ์ COVID-19 กำลังตึงเครียด เราก็ควรจะมีสิ่งที่ทำให้คลายเครียด และการเก็บตัวที่ไม่น่าเบื่อเพื่อความผ่อนคลาย แอปให้ความบันเทิงมีดังนี้ ได้แก่ Youtube Netflix iflix Viu WeTV และ TikTok เป็นต้น อันดับที่ 5 เว็บไซต์ตรวจสอบผู้ติดเชื้อ covidtracker.fightlab.co เป็นเว็บไซต์ที่ให้คุณสามารถรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ COVID-19 เช่น ผู้ติดเชื้ออยู่ที่ไหนบ้างของประเทศ มีผู้ติดเชื้อกี่คนในปัจจุบัน ผู้รักษาหาย หรือว่าข่าวปลอมที่มีผู้ติดเชื้อ สามารถรู้ได้ในเว็บนี้เว็บเดียว เป็นเว็บที่ผมแนะนำเป็นอย่างมาก อันดับที่ 4 แอปแชทสนทนา ถึงไม่พบกับวิกฤต คนไทยก็ได้ใช้แบบทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว แต่ในวิกฤตก็เป็นแอปที่ควรใช้มากขึ้นไปอีก ได้แก่ Line Messenger Wechat หรือใครที่มีแอปแชทอื่นๆแนะนำก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันดับที่ 3 Mobile Banking ถ้าพูดถึงแอป Mobile Banking นั่นแน่นอนอยู่แล้ว ว่าหลายๆคนก็คงได้ใช้อย่างเป็นประจำ แต่ในวิกฤตณปัจจุบันอย่าง COVID-19 ทุกคนก็ควรจะมีแอปพวกนี้ติดเครื่องไว้ในการจับจ่ายใช้สอย ซื้อของแบบไม่ต้องพกเงินสด เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสมากที่สุด แอป Mobile Banking มีดังนี้ K PLUS ของธนาคารกสิกรไทย Bualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพ SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์ Krungthai NEXT ของธนาคารกรุงไทย MyMo ของธนาคารออมสิน KMA ของธนาคารกรุงศรี TMB BizTouch ของธนาคารทหารไทย อันดับที่ 2 แอป Delivery สำหรับแอป Delivery หรือแอปที่ให้บริการเกี่ยวกับการขนส่ง เช่น การส่งอาหาร การส่งของ และการขนส่งผู้คน สามารถช่วยในการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ เพื่อไม่ให้เราต้องออกจากบ้านในเวลาที่ไม่จำเป็น และฟังก์ชันที่ผมแนะนำก็คงไม่พ้นฟังก์ชันการส่งอาหาร เพราะจากเดิมที่ต้องออกจากบ้านเพื่อหาสิ่งของรับประทาน ก็เปลี่ยนมาเป็นสั่งบนมือถือเครื่องเดียว จากนั้นก็ตีพุงรอคนมาส่งอย่างสบายใจ และแอปพลิเคชัน Delivery มีดังนี้ Grab Foodpanda Line Man Lalamove 7 Delivery และ Get อันดับที่ 1 แอปสำหรับทำงานที่บ้าน Work from Home กำลังเป็นที่นิยมสำหรับบริษัททั้งหลายในตอนนี้ที่ให้พนักงานทำงานอยู่บ้าน เพื่อความปลอดภัย ส่วนแอปที่ควรมีในการทำงานที่บ้าน ก็อย่างเช่น Slack Google Drive Asana Trello Google Hangout Zoom และ Skype นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแอปและเว็บไซต์ที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีไว้ติดเครื่องเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิตในวิกฤต COVID-19 หวังว่าคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้จะได้รับประโยชน์และผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ กดติดตาม กดไลค์ หรือกดคอมเมนต์ถ้ามีคำแนะนำดีๆด้วยนะครับ